สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มากินข้าวนำเพชรจ้า มื้อนี้เพชรได้กับข้าวหลายอย่างเลย มาจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ มาแซ่บๆกับอี มื้อนี้บ่ได้ นึ่งข้าว มื้อคืนฝนมันตก ก็เลยบ่ได้มาข้าว ลืม นี่ อ่อมน่องงัว โอ้ย อ่อมน่องควายครับ นี่ อ่อมน่องควายร้อนๆ อุ่น เรามาอุ่นครับ ผม ป้านวลเอามาให้ แล้วก็ก้อยปลาแห้ง ใส่บักม่วงหน่อย ใส่บักม่วงแต่หน่อยนี่ละ กับส้มปลาขาว ส้มปลาขาว กินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง อุ้ย ส้มปลาขาวนี่ ตอนปลาขาวนี่ เห็นปะ บ่อยากพาก พันเลย พันกับบักพริก สุดยอด very good
แจ่ว
มากินข้าวนำกัน
อากาศก็หนาวพี่น้อง
ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่ง อ่อม สุดยอดอีกแล้ว ก้อยคือจั่งก้อย ก้อยปลาดุกกันละ แต่ว่าแต่หน่อยเปลี่ยนเป็นปลาขี้โก เพราะว่าปลาดุกบ่มี แซ่บ เผ็ดแบบบ่เผ็ด อากาศกันยังหนาวคือเก่าพี่น้อง
เดือนเมษาไงอากาศหนาว ปกติฮ้อนตับแตกแล้ว ไปได้เล่นน้ำแล้วเนาะบัดนี้
มาผิงไฟนำกัน ผู้ใดบ่ได้กลับปีใหม่ครับ มาสงกรานต์กะทันหน้าหนาวคือกัน ดู สุดยอด ว่ามันคุยครับ ก็ มาปีนจะไฟได้อยู่ใกล้ก็ได้ แซ่บ ยายเอาให้ เพิ่นบ่ได้ใส่กระปุกนะเพิ่นเลยใส่ตุ่มให้ เอาไปกินหำเลย ทำหนักหนึ่งก็ข้าวเหนียว
เหนียวมันยังมา แซ่บเด้อเหรอ
แซ่บไปเลย
ส้มปลาขาวสวย
เนี่ย ยำมืดกลางเลย แก้มเราขาวเหนือ สุดยอด
กินเหล้าขาวทำไม
เขาบ่กิน <laughs> แต่หน่อยบ่ได้กินเหล้าขาว เขาเจ้าใส่บัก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 เว้ยชื่นใจมากฮะ ยามมื้อเช้าเขาเจ้าไปแก้ไปถอนอยู่ร้านเนี้ย เห็นเขาเจ้า บักบักบักไปเป๊กไปเป๊กเขาเจ้าว่า โอ้แต่หน่อยกินน้ำหมดละ
ลองเบิ่งแน่ขึ้นเงียบ
เนี่ย ชอบไหม
ส้มปลาขาวแซ่บเด้อพี่น้อง
หนาวหนาวออกเฮียนบ่ได้ โอ้ย นั่งไหม มา นี่แม่
จ้า
แม่นี่ไง
จ้าจ้าป้าปานั่นน่ะจ้า จ้า เอาหยังลูกเอาหยัง จ้าจ้าลูกจ้า
เอาไหม
ยังไม่เอา จ้า เวลาหนาวสิลูก เวลาแม่หนาว เวลาแม่หนาว <laughs> นั่งยังไงลง
หนาว
เวลาแม่หนาว จ๋า
ขุนเชื่อมปิ่ง
กอดกันลูก กอดกัน กอดกัน
หนาวบ่หนาว พัดลมก็ไม่ได้เปิดแอร์ก็ไม่ได้เปิด
เออเนาะพัดลมไม่ได้เปิดเลยเนาะพ่อเนาะ ปกติถ้าปิดแอร์ที่เปิดพัดลมนะ มา นั่งลงค่ะ จ้าแม่กินข้าวนะลูก
หนาว หนาวยังเปิดพัดลมอยู่เลยจะหน่อยก็แพ้ว่า มันติดไหม
นี่ใส่เสื้อสองสั้นคนนี้เสื้อกันหนาวสองสั้น เพื่ออยากลูกเพื่อหนาว
เพราะว่าจะหน่อยตากฝนดูมันมา จะหน่อยก็เลยอาบน้ำสาหัว
เออพอแล้วพอแล้ว
สูบน้ำ
พอแล้ว
บาดาล <coughs> ขึ้นใหม่ๆนี่อุ่นๆพี่น้อง น้ำอยู่ในดินเนาะอุ่น บ่ต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นก็ได้ น้ำบาดาลอุ่นกว่าสดชื่น
คุณน่ะเฮ็ดเปิ้นหอมแม่มัวมัวมัวเพิ่นว่า เอามัว มัวแม่นมัว
ไม่ได้กินข้าวครับ
นั่ง <laughs> แม่กินข้าวแน่ อุ้ย แม่กินข้าวแน่
กุ๊กไก่ กุ๊กไก่
ที่หลังเขาบอกจุจ่าไปปานานๆไง หืม ไปใช้ยกลงไปบ่ได้เด้อนั่นมันนี่ขึ้นบ่ได้เด้
ไม่เก้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางไหน
กันหน่อยพาเพชรลงคลองพี่น้อง
ถ้าตกคว้างชนรับประทาน
นี่เนี่ยหัวหล่อเซย
นี่หัวเราเสยบ่ทันตกดอกอย่าตก
หล่อมันลงไปอ่ะ
มันมึน
หืม อิหยัง เอาหยัง หงายขึ้นที่ละเบิ้งแม่หงายให้เอานี่เข้าไป
นั่ง
เข้าไป
เชียวยัง นี่ยัง ว่ายัง
นะแม่จ๋าทำไหม
เขาไปอยู่ในบ้านมันหนาว
เออ หนาวหนาวหนาว หนาวลูกหนาวหนาวหนาว หนาว โอ้ตีมันเป็นไงแม่กู เอาบ่เนี่ยเอาเป็นแค่มา
เอ้า ย่าต้อยบ่แม่นบ่น่ะ หึ แม่นบ่ ย่าต้อยเนาะ คือว่าเพิ่นบ่มีแฮง
แม่
เออ เพิ่นไข้ อากาศเปลี่ยนนั่นแหละ
แม่ แม่
จ๋า
พ่อ
จ๋า
เอา
เอาอะไร เอ้า เด็ด เด็ด
แต่นี่เนี่ยก็หืดหาดหืดหาดอยู่เด้
เมื่อกี้ไปซ่อมฮั้ว ฮั้วข่อยล้มระนาวเลย ซ่อมฮั้ว